สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคลิปทำนายดวงประจำวันที่1มีนาคม 2568 เราเจอกันวันนี้ตรงกับคืนวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์คลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เป็นคิวของคนที่เกิดในราศีมังกรต้องเรียนเลยนะครับว่าราศีมังกรรอบปัดนี้จัดอยู่ให้กลุ่มอันดับที่1เลยมหาเฮงอันดับที่1มีเรื่องราวดีๆหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องราวของความรักด้วย ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวสักครู่เราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงนะครับ QR Code ตรงนี้สแกนกันเข้ามาได้เลยรวมถึงกดติดตามคลิปของผมด้วยนะครับมีเรื่องราวดีๆหลากหลายรออยู่ตรงนี้ สำหรับท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถที่จะเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าให้ใช้เป็นไกด์ไลน์นำทางให้ก็พอนะครับดูไว้เล่นๆเผื่อบางครั้งอาจจะมีเรื่องราวดีๆรออยู่ก็ได้ มาเริ่มต้นกันกับเรื่องราวของการงานก่อนรอบปักนี้ชาวราศีมังกรดวงการงานเด่นกับคนที่ทำพวกธุรกิจเบเกอรี่ขนมปังหรือว่าพวกอาหารการกินต่างๆหรือท่านที่ทำธุรกิจประเภทโชห่วยหรือคนที่ทำธุรกิจประเภท Import Export เกี่ยวกับพวกเครื่องสวยๆงามๆทั่วๆไปชาวราศีมังกรท่านใดที่อยู่ในกลุ่มงานนี้ถือว่ารอบปักนี้โดดเด่นมากหรือคนที่ทำธุรกิจให้เช่าห้องเสื้อชุดวิวาต่างๆหรือชุดบทนมบทนาครอบปักนี้ถือว่างานของคุณค่อนข้างที่จะคึกคักพอสมควรด้วยเพราะว่าคนไทยแต่งงานกันเยอะในช่วงนี้แล้วก็บวชลูกหลานกันเยอะแยะมากมายถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆกับอาชีพประเภทนี้ กลุ่มคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านในรอบปักนี้ดวงการงานของคุณถือว่าโดดเด่นมากกำลังจะมีโอกาสเติบโตในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมีการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณหวังไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จโดยเฉพาะคนที่เป็นข้าราชการ ช่วงปักนี้ดวงการงานของคุณทำผลงานให้เต็มที่แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของตัวเองแล้วรับรองได้เลยว่าคุณจะก้าวไปสู่จุดที่คุณต้องการให้คุณไปถึงมีโอกาสที่คุณจะเก็บเกี่ยวเรื่องราวดีๆหลากหลายจนทำให้คุณกลายเป็นผู้บริหารที่เป็นผู้บริหารระดับสูงได้ในอนาคตเพราะนั้นเรื่องราวชาวราศีมังกรรอบนี้ต้องบอกว่าทั้งเรื่องของการงานเรื่องของความรักต่างๆโดดเด่นมากในกรณีถ้ามองเรื่องของความรักโดยตรงต้องเรียนว่าคนราศีมังกรท่านใดหากคบหาดูใจอยู่กับคนต่างชาติหรือคุณกำลังจะไปเจอกันกับคนต่างชาติดวงความรักของคุณกำลังจะสำเร็จและก็สมหวังส่วนท่านใดที่เป็นโสดอยู่รอบปักนี้มีดวงที่จะได้เจอคนรักคู่ครองและที่สำคัญที่สุดเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นเป็นคนที่มีไฟแรงแล้วก็จะสร้างฐานะของคุณให้มั่นคงต่อไปในอนาคตถือเป็นนิมิตหมายที่ดีทางเรื่องของความรักส่วนเคราะห์หามยามร้ายอุบัติเหตุรอบปักนี้ยังไม่ได้ปรากฏว่าจะมี คนราศีมังกรสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังอย่าประมาทมันอาจจะพลาดพลั้งได้เป็นประมาณนี้เหล่านี้เป็นเรื่องราวของการงานแล้วก็เรื่องราวของความรักคราวนี้มาต่อกันในเรื่องของการเงินอันนี้แหละถึงได้บอกว่าจัดเป็นอันดับที่1ด้วยการเงินคนราศีมังกรรอบปักนี้โดดเด่นมากๆใครที่กำลังพูดเรื่องของการขายที่นายหน้าค้าที่ดงที่ดินอสังหาต่างๆคุณกำลังจะมีโอกาสดีประสบความสำเร็จกำลังจะมีลูกค้าเงินหนาแวะเข้ามาพูดคุยแล้วก็พร้อมที่จะวางมัดจำขณะเดียวกันเนี่ยใช้เวลาแค่ไม่ถึงเดือนก็อาจจะมีการโอนกันเรียบร้อยเลยถือว่าคุณกำลังจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าไม่มีที่ดินเรากำลังอยากจะซื้อบ้านอยากจะซื้อที่ดินแล้วเงินไม่พอจะไปกู้แบงก์กู้ธนาคารคนราศีมังกรจัดไปได้เลยคุณมีโอกาสกู้ได้สำเร็จแล้วก็เต็ม 100% ที่คุณต้องการหรือหากแม้ท่านใดที่เกิดราศีมังกรและกำลังอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวอยากจะเปิดร้านขายของร้านโชห่วยหรืออยากจะเปิดร้านอาหารทั่วๆไปร้านมินิมาร์ทซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านขนมเค้กขนมปังคนราศีมังกรมีความรู้ความเชี่ยวชาญกู้แบงก์กู้ธนาคารผ่านเขาพร้อมที่จะอนุมัติสินเชื่อให้กับคุณได้เต็ม 100% ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีในกรณีเงินในระบบชาวราศีมังกรจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของเงินนอกระบบก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อันเนี้ยถ้าไม่ดีจริงไม่ได้เป็นที่หนึ่งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีมังกรรอบปักนี้ดวงการเงินเรื่องของการเสี่ยงโชคบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ชุด3ใบหรือชุด2ใบ หรือถ้าดวงไม่ดีจริงๆก็อาจจะเป็น2ตัวล่างแบบหลายๆใบหรืออาจจะเป็น3ตัวบนตรงๆหรือ3ตัวหน้า3ตัวท้ายก็สุดแท้แต่ว่าบุญธรรมกับแต่งมากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดทั้งมวลต้องอิงอาศัยในเรื่องของการทำบุญสุนทานเป็นหลักในกรณีถ้าคนราศีมังกรท่านใดอยากจะสร้างบุญบารมีเพื่อรับสิ่งดีๆในงวดวันที่1มีนาคมแนะนำตรงนี้ทำบุญเททองหล่อพระอันเนี้ยคนราศีมังกรให้เร่งทำบุญตรงนี้หรือเราจะบริจาคทองบริจาคทองคำหรือจะเป็นทองเหลืองอะไรต่างก็ตามเข้าร่วมบุญเลยแล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือทำบุญบริจาคหลอดไฟสายไฟให้กับวัดวารามต่างๆหรือสำนักสงฆ์ที่ท่านต้องการแสงสว่างจริงๆแล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระเจริญสมาธิภาวนาแล้วก็หมั่นเจริญเมตตาภาวนาอยู่เรื่อยๆบุญกุศลตรงนี้จะนำพาคนราศีมังกรประสบความสำเร็จในสิ่งที่ผมพูดถึงก็คือโชคลาภการเงินรวมถึงเรื่องราวของการงานความรักด้วย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับคนราศีมังกรเวลาทำบุญสุนทานขอให้เน้นเรื่องของบุญกุศลหรือผลบุญที่จะได้รับเรื่องของโชคลาภเขาจะมาของเขาเองเมื่อถึงเวลาที่สมควรเป็นประมาณนี้ เมื่อชาวราศีมังกรเข้าทำบุญเรียบร้อยแล้วหากต้องการอยากจะไปเสริมดวงเสริมโชคลาภบารมีของตัวเองในเรื่องของการไหว้พระเจริญสมาธิภาวนาแล้วเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่ารอบปักนี้ชาวราศีมังกรมีทิศมงคลนำโชคอยู่2ทิศก็คือทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกใครที่อยู่ใน2ทิศนี้แวะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ใน2ทิศนี้แนะนำเข้ากราบขอพรกับองค์หลวงพ่อโสธรที่วัดที่ฉะเชิงเทราหรือจะเป็นองค์หลวง ปู่หลิวขี่เต่าที่วัดไร่แตงทองก็ได้รวมถึงองค์หลวงพ่อชินปางประธานพรที่วัดถ้ำเสือกาญจนบุรีหรือจะเป็นองค์หลวงพ่ออีที่วัดสัตหีบชลบุรีนะครับรวมถึงองค์พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีมีหลากหลายหรือจะมาที่ลพบุรีที่วัดเขาสมโภชก็ได้เช่นเดียวกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยนามมานี้จะเป็นเครื่องช่วยทำให้บุญบารมีโดดเด่นและก็มีโชคมีลาภแวะเวียนมาถึงคนราศีมังกรได้ไวขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลต้องอาศัยเรื่องราวของความศรัทธาเป็นหลักจึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อชาวราศีมังกรทำบุญแล้วไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคราวนี้เราก็มาดูกันสิว่าเรื่องราวของดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร สำหรับทิศมงคลนำโชคสักครู่ผมเรียนไปแล้วก็คือทิศตะวันออกแล้วก็ทิศตะวันตกดาวคู่มิตรจะเป็นผู้ชายผิวขาวเหลืองรูปร่างและผอมสูงอายุไม่เกิน40ปีคนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศใต้ สำหรับท่านใดที่จะเสี่ยงโชคกับแผงประจำชาวราศีมังกรก็ควรจะดูคนที่มีรูปลักษณะแบบนี้รวมถึงทิศทางแล้วก็วันที่เวลาสถานที่เป็นหลักด้วยจะดีมากๆส่วนเลขมงคลนำโชคชาวราศีมังกรรอบปักนี้อันดับที่1มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5ตัวก็คือ1 2 3 7 9วันที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคก็คือ23 26 27 28และวันที่1เหมาะสมในการเสี่ยงโชคมากส่วนเวลานะครับเริ่มต้นที่เวลา 8:19 น. 9:19 น. 12:19 น. 15:21 น. 17:21 น.และเวลา 19:19 น.สถานที่ที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคของชาวราศีมังกรก็คือหน้าธนาคารหรือหน้าตู้กดเงินสดตลาดนัดต่างๆรวมถึงวัดที่เราเดินทางไปทำบุญแหล่งท่องเที่ยวริมน้ำริมทะเลแล้วก็หน้ากองสลากเป็นสถานที่เหมาะสมในการจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ คนราศีมังกรอันดับที่1เนี่ยบางทีบางครั้งเราอาจจะไปไหว้พระไปทำบุญอยู่ๆมีเด็กวิ่งมาเอาลอตเตอรี่ยัดใส่มือให้หรือมีคนแก่เดินมาถึงเอาลอตเตอรี่ยัดใส่มือให้ถ้าเป็นแบบนี้คุณรับไว้ได้เลยแล้วดวงของคุณจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคในงวดวันที่1มีนาคมนี้แน่นอน แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของแต่ละท่านผมเป็นเพียงสื่อที่นำมาให้เห็นว่าเรามีดวงมีโชคมีลาภแต่ไม่ได้หมายความว่าคนราศีมังกรทุกคนจะมีโชคขณะเดียวกันคนราศีมังกรทุกคนก็พร้อมที่จะมีโชคทั้งหมดอยู่ที่บุญธรรมคำแต่งของแต่ละท่านเป็นประมาณนี้นะครับเหล่านี้เป็นการทำนายดวงชะตาแบบกว้างๆรวมๆให้กับท่านที่เกิดในราศีมังกรมหาเฮงอันดับที่1ประจำวันที่1มีนาคมกับผมหมอกฤษณ์Surelyก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยรวมถึง QR Code ตรงนี้ฝากสแกนติดตามด้วยสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ